สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการทำไซรัปหญ้าหวานกันนะคะ วัตถุดิบที่ใช้เนาะก็จะมีหญ้าหวานนะคะเราจะใช้ใบหญ้าหวานแห้งนะคะใช้ปริมาณ15ใบนะคะสำหรับน้ำ1ลิตรแล้วเราก็จะใช้ ใบเตยค่ะเนาะเราใช้ใบเตยอบแห้งนะคะใช้ประมาณ10กรัมค่ะอันนี้เพื่อลดกลิ่นเหม็นเขียวของหญ้าหวานนะคะแล้วก็ เราจะใช้น้ำเปล่า1ลิตรนะคะดูวิธีการทำกันนะคะเราจะต้มน้ำนะคะให้เดือดก่อนใส่น้ำลงไปในหม้อของเรานะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ใบหญ้าหวานลงไปเนาะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบเตยนะคะ ต้มไปประมาณ5นาทีนะคะ ค่ะตอนนี้หลังจากที่เราต้มผ่านไป5นาทีนะคะเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเริ่มมีสีน้ำตาลขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ลองชิมดูนะก็ได้นะคะว่าหวานตามที่แบบเราพอใจหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าใบหญ้าหวานยิ่งต้มไปเรื่อยๆเขาก็จะหวานขึ้นเรื่อยๆนะคะเนาะเราก็จะปิดไฟ แล้วก็ กรองที่เป็นใบเตยกับใบหญ้าหวานออกนะคะเสร็จแล้วน้ำไซรัปที่เราต้มเสร็จแล้วค่ะวางไว้ให้มันเย็นแล้วก็กรอกใส่ขวด แช่ตู้เย็นไว้นะคะใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปใส่ในแบบเครื่องดื่มอาหารเมนูคีโตทั้งหลายนะคะรวมทั้งตอนที่เราเอาไปทำ kombucha ค่ะเราก็จะใส่ตัวไซรัปหญ้าหวานนี้ในขั้นตอนของ F2 นะคะหลังจากที่ F1 อะค่ะ kombucha กินน้ำตาลไปหมดแล้วเนาะมันก็จะเหลือรสชาติที่แบบว่าเปรี้ยวซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้มันมีความหวานนิดนึงเราก็จะเติมไซรัปหญ้าหวานตัวนี้เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้น kombucha ของเราเป็น keto friendly ค่ะเพื่อนๆที่ทานคีโตสามารถดื่มได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะก็รบกวนเพื่อนๆนะคะกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปของเราด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ